สรุปผลดินของพ่อวิโรจน์ เอื้อยรัศมี อันดับแรกครับ ไนโตรเจน ธาตุอาหารไนโตรเจนของเจ้ามีครับ มีไนโตรเจนครับ ไอ้ไนโตรเจนนี่ มี 9 มี
ฟังยาย ไปนั่งอยู่ไกลแดดมา
พอได้กินได้อยากอยู่ ต่อมาฟอสฟอรัส
อิหยังละฟอสฟอรัส
ฟอสฟอรัส อันนี้มีอยู่ที่ 11 มีหลายพร้อมพุ้นละ เคครับบัดนี้ เคครับ 24 โพแทสเซียม มีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันบ่มีบัดนี้ ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมครับ อินทรีย์วัตถุมันบ่มีครับนี่ แม่นพวกแคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน โมลิบดีนัม ทองแดง แมงกานีส นิกเกิล เหล็ก สังกะสี โบรอน มันหน่อย มันบ่มี ไอ้พวก NPK หลายๆ ให้เติมอินทรีย์วัตถุเข้าไป ดินหม่องนี้ NPK มี อันปุ๋ยที่เจ้าใส่ยังอยู่
ยังนะครับ ตัวละลายก็บ่ทันละลาย
แม่น
บัดทีนี้อิหยังมันขาดบัดนี้
ขาดธาตุอาหารรองกับธาตุอาหารเสริม
มันแปลว่าไงล่ะอันธาตุ
ธาตุอาหารรองก็คือพวกแคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน ครับ ทองแดง โมลิบดีนัม โบรอน คลอรีน นิกเกิล
มันคือหลาย
หลายครับ อีก 11 อย่าง
มันสิอยู่ในไสอันนี้
มันสิอยู่ในปุ๋ยอินทรีย์ครับ มันสิอยู่ในปุ๋ยกระสอบสมๆ ที่ผมเอาลงบางยานี่ ขาดตัวดำๆ นี่
เม็ดดำ
แม่น แต่ว่าคันเฮาบ่ใส่ มันเอาไปใส่มันก็เบิด ดินดีคือ 6.5 6.5 คือดินดี ตัวนี้มันสิอยู่ที่ 5 กว่าๆ บ่ถึงกับว่าดีปานใด ดินหม่องนี้ฮู้แล้ว ธาตุอาหารมี เพราะว่าใส่ปุ๋ยดุ แล้วปุ๋ยที่ใส่ก็คือเป็นปุ๋ย NPK แล้วใส่มันก็เลยมี
โอ้ มันยัง
แค่เฮาบ่ฮู้ว่าดินเฮาขาดหยังซื่อๆ เฮาก็เลยใส่ไปทั่วทีป ดินหม่องนี้เป็นกรดแฮงกว่าหม่องหั้นอีกเด้อ เป็นแฮงกว่าหม่องหั้นอีก หม่องหั้นยังอยู่ 5.5 อยู่ หม่องนี้ 4.5 หม่องนี้เป็นกรด ดินเป็นกรด คือถ้าดินเป็นกรดเนี่ย ธาตุอาหารบางตัวมันสิปล่อยบ่ได้ แม่นเฮาใส่อยู่กับยานี่ คือมีไนโตรเจนนี่มีอยู่ 14 นี่ เพิ่นกินบ่ได้ คือคนป่วยมะเร็งนี่นะ เราเคยกินลาบงัวแม่นบ่ เอาซี้นงัว เอาซอยจุไปวางโปะไว้แล้ว กูบ่อยาก กินได้อยู่คำหนึ่งสองคำก็เซา ครับ อันนี้คือกัน ดินเป็นกรด แล้วก็ธาตุอาหารไนโตรเจนนี่มี ไนโตรเจนก็คือยูเรีย
ยูเรียเนาะ
ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส เฮาเบิ่งให้ดีเด้อ บางอย่างนี่มี 14 ฟอสฟอรัสมี 17 มีสูงกว่าบางหันอีก ฟอสฟอรัสมีเยอะไม่ดี คือฟอสฟอรัสนี่ตัวนี้หันมันมีหลายบ่ดี ถ้ามีหลายมันสิไปกดทับธาตุอาหารตัวอื่นบ่ให้เฮ็ดงาน มันสิไปกดทับธาตุอาหารแมกนีเซียม พวกธาตุรองธาตุเสริม พวกแมกนีเซียมพวกนี้มันสิไปสร้างเปลือก สร้างเนื้อเยื่อ สร้างน้ำยาง สร้างใบ สร้างความเขียว
พวกเคมีตัวกลาง
แม่นตัวกลาง เห็นบ่ เวลาเขาผลิตออกมา เขาเจ้าสิเฮ็ดตัวกลางให้มันหน่อยๆ เห็นบ่ 30 5 18 เป็นหยังเขาคือใส่แค่ห้าหนึ่ง คันใส่หลายมันสิไปกดทับธาตุอื่น ธาตุอื่นมันสิเฮ็ดงานบ่ได้ ถามว่าขาดได้บ่ ขาดก็บ่ได้ ต้องมี ต้องมีแล้วนะ ฟอสฟอรัสมี 16 โพแทสเซียมบาดนี้ 37 ตัวเคที่ว่าอันนักหัวนักไทยนะ ตัวนี้มีหลายครั้งนี่ 37 พุ่น แม่น 0060 นั่นแหละ
0060
ไอตัว 60 สุดท้ายตัวนี้หันมีหลาย มีหลายแฮง
ใส่หลายพร้อม
ใส่หลายพร้อมแม่นบ่ เฮาเชื่อว่าคันใส่หลายน้ำยางสิได้หลาย
เลขมันหลาย
หลายอยู่ ไอตัวที่มันบ่มี ไอตัวที่มันมีหน่อยคืออินทรีย์วัตถุนี่ อินทรีย์วัตถุกับดิน กับดินบ่ค่อยอยากดี ครับ บ่เป็นหยัง เฮาฮู้แล้วบัดนี้ เฮาฮู้แล้วหม่องมันหัว มันหัวหม่องใด ไปอุดหม่องนั้น
แม่น
ครับ ง่ายๆ บัดนี้นี่ เอาใส่อีกอยู่บ่ ปุ๋ยอะนะ เอาลองเบิ่งบัดนี้ คันเฮาเอานี่ใส่ไป มันสิขึ้นหลายปานใด ใส่ปุ๊บ ถึงน้ำปั๊บนี่หั่น ปุ๋ยตัวนี้ก็คือละลายทันที บ่แม่นขี้ดินโพน 3 เดือนก็บ่ไป เห็นบ่ ขึ้นฮอด 44 เลยบัดนี้ บางยาอยู่แค่ 33 นั่นบ่ 33 34 44 เลยบัดนี้ เบิ่งไนโตรเจนบัดนี้
ถืกแต่ดินโพนหลายมันเลย
แม่น มันก็เลยหลาก
มันเลยหลาก
ผมเข้าใจอยู่เด้ โอ้ ฟอสฟอรัสให้ขึ้นหลายบัดนี้ โอ้ ให้ขึ้น 71 76 บัดนี้ ยังหลาย คือปุ๋ยตัวนี้มันเป็นอินทรีย์เคมีเนาะ ไนโตรเจนขึ้น 31 คือเอาไงถ้าว่าคันใส่ปุ๊บ ก็คือธาตุอาหารปลดปล่อยทันที คันว่าแต่ดินเปียก
ต้องใส่ยามฝนนะ
แม่น ต้องใส่ยามฝน
ตัวนี้ก็ขึ้นบ่
ตัวนี้ก็ขึ้น เห็นปะ ขึ้นมา สิมาหา 6 เห็นปะ